You can't fight forever.
โอเคค่ะนะคะสวัสดีกันด้วยสวัสดีไหมคะใครกับเฟซจงเองวันนี้ก็อยู่ใน Minecraft โอ้ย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 ค้างค้าง <laughs> Minecraft อืมอยู่ใน Minecraft มินิเกมที่ชื่อว่า ชื่ออะไรอ่ะ เออแป๊บหนึ่ง Skywar โอ้โห มันไปแล้วว่ะ โอเคเราตามไปนะแตง ชุดกล่องชุดเกราะอะไรไม่ใส่เลยจากใจ โอเค ไปแล้ว ไปไปไป อืมฮึ ไปเราไปฝั่งนี้กันมั่ง ดูสิว่ามีใครมาหรือยัง โห มีแล้วนะ เยอะแยะเลย โอเคไปดู ทำไมมีแต่ อะไรก็ไม่รู้ ลาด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 กำเนิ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 ดแล้ว หอบเลย โอเค ทิ้งไปอะไรไม่สำคัญ เก็บธนูมา ธนูสำคัญนะ มีใครอีกไหม จะเอาแล้วบอกนะ เตง เขารออยู่ โอเค มีไฟ protection โอเค เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะแล้วค่อยมา ฮึบฮึบชึบฮึบชึบชึบ โอเค ไม่ค่อยมีอะไรนะ ตอนนี้เหลือ people to potion เฟสจุงไม่ค่อยใช้นะ potion โอเคปะ อยู่ไหนอีกอะ Where น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ฮึบฮึบ เฮ้ยเจอแล้ว อ้าวไม่มีธนูอ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนละสายตาไม่ได้ละสายตาไม่ได้ รับปุ๊บหลุดปั๊บ เอาแค่นี้ก่อนนะแตง มาไหมมาไหมมาไหม พี วี พี come on come on มาดิ มา เอา อ่ะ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 มาถึงที่แล้วอ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอเค พี วี พี นะคะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเป็นกำลังใจให้นักแคสคนนี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ part หน้านะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย